Five, Four, three, two, one. All right. First winner is two tickets for Pirasin. Oh my God.
สวัสดีครับ พีสันดมครับ วันนี้ผมอยู่ที่มหานครลอนดอน อังกฤษนะครับ ถึงโรงแรมตอน สิบโมงได้ เมื่อเช้ารถติดมาก โคตรติด ติดแบบ ผมนั่งรถจาก airport มาถึงที่โรงแรมมาประมาณ สอง ชั่วโมงอะแล้วก็ยังไม่ได้นอน เพราะนอนไม่หลับ จริงๆ มีเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะที่จะนอน แต่ว่ามันนอนไม่หลับจริงๆ ยังไงก็ต้องออก เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย และที่สำคัญ วันนี้ผมนัดเพื่อนผมเอาไว้ ชื่อกอล์ฟนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปกินข้าวกัน แล้วก็จะไปเที่ยวกันในลอนดอน คือวันนี้เนี่ยผมไม่ต้องคิดอะไรมาก ไอ้กอล์ฟเนี่ยตัวเที่ยวเลย ก็คือเดี๋ยวจะให้มันพาเที่ยวแหละพูดง่ายๆ ก็เดี๋ยวตามไปกันเลยครับว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างที่ลอนดอน ไป
And D J he is playing a favorite song. Cruising, there'll be a hub with Hollywood, Hollywood Nights, the Hollywood Nights. You can always find us hanging at the hop. We got to be the main attraction, just showing off. Racing, who'll be the lucky one with the Hollywood, Hollywood Nights, the Hollywood Nights. Those Hollywood Nights. Those Hollywood Nights. Me and my baby, baby. Those Hollywood Nights. Crazy, crazy. Those Hollywood Nights. Me and my baby, baby. Those Hollywood Nights.
เรามาอยู่ที่ตลาดอะไรนะก๊อฟ
Borough Market
Borough Market ซึ่งตอนเช้าเนี่ย ไม่ตอนเช้าอยู่ตอนนี้กี่โมงฮะ ตอนนี้บ่ายสองฮะ
บ่ายสองครึ่งแล้ว
เราออกจากโรงแรมมาตอนบ่ายโมง
บ่ายโมง
เอ่อ แล้วก็เกิดอีเวนต์โดยที่เราเจอ strike ใช่ไหมเราเจอ
เออ Tube Strike
train strike ต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางนิดหน่อย เรามาจบที่ร้าน
วอลเกต
ตัวทีเหรอ
มั้ง
เรามาจบที่ร้านนี้นะครับ เป็นอาหารเหมือนกับ Asian เป็นแบบผัดผัดมีข้าวผัดกับ noodles อะไรประมาณนี้ ลองกินดูว่าเป็นไง ลืมไปวันนี้แขกรับเชิญชื่อก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
เป็นคนนำเที่ยว ไม่ต้องคิดอะไร มีคนพาเที่ยว
ขายอาหารทะเล แต่ร้านนี้มันจะมีจุดเด่นว่าหลังบ่ายสามมันจะขายเป็น happy hour oyster ขายตัวละปอนด์เดียวเอง
ก็น่ากินอยู่นะ
เคยมานั่งกินแล้วแบบสั่งแบบ
เอ้ามามากินแล้วเหรอ
ห้าสิบตัว แต่ไปกินสาขาอื่นไม่ได้กินสาขานี้ แล้วส่วนนี้คือร้านกาแฟ ที่ ที่เพื่อนบอกมาว่าจ้าบมาก แบบแนวคนมันเยอะมาก
เออแต่คนก็เยอะนะ
You can always find us hanging at the car hop. You got to be the main attraction, just showing off. Racing, who'll be the lucky one with the Hollywood,
Otherwise, I'm gonna charge you for pictures, yeah?
those Hollywood nights.
ตอนนี้เราสองคนออกมาจากโบโรมาร์เก็ตนะฮะ
ครับ
ก็มีเวลาไม่มากเลยนะนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะมุ่งหน้าไปยังอะไรนะ ตึกอะไรนะ
ตึก Walkie Talkie ในตึก Walkie Talkie เนี่ย มันมี sky garden อยู่ข้างบนเอออ่ะหยุดหยุดหยุดนั่นน่ะ
โอเค
Walkie Talkie อยู่ตรงนั้น
แปลกๆงั้นน่ะเหรอ
ไอ้ตึกที่มัน
แต่ว่าถ้าจะมาไงก็ต้องจองก่อน เพราะว่า walk in เนี่ยเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามเข้า
เออ
เออ walk in เข้าได้แต่ ใช้คำว่าอะไรวะ walk in เข้าได้ แต่ต้องแบบไปนั่งกินอาหารข้างบนต้องจองโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อก็ต้องเสียตังค์แต่อันนี้ถ้าจองเข้าฟรี
อันเนี้ยเข้าฟรี ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า มีห้องน้ำอยู่กลางสี่แยกครับ
Baby, baby.
ตึกด้านหลังผมที่สูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นตึกนี้กันนะครับ มีสกายการ์เด้นอยู่ข้างบนนะครับ ต้องจองก่อนล่วงหน้าอย่างที่บอกไป
Me and my baby, baby, those Hollywood nights. Crazy, crazy.
ตอนนี้เรามาถึง sky garden นะครับ อยู่ชั้นสามสิบห้า
ว้าว
ก็สูงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
Backseat of a car, so never, never, never let me get that far tonight. In the backseat of a car, so never, never, never let me get that far tonight. Hollywood nights. Baby.
And I think to myself,
วันนี้เราจะมาดูอาลาดินใช่ไหม
ใช่แล
แต่ว่าพ้อไปถามตั๋วราคาแล้วราคา
ว เก้าสิบสาม ป
เก้าสิบสาม
อนด์
ปอนด์ก็ตกเรามาสัก สี่พัน กว่าบาท
จริงๆมันก็โอเคนะ
ห้าพัน ได้ไหม
แต่แบบสำหรับเราโอเคไง <laughs> สำหรับเราเราโอเคเรายอมจ่าย
<laughs> สำหรับ สำหรับกูที่ไม่เคยดูละครเวที แต่ว่ามาเจอค่าตั๋ว ห้าพัน บาทวันๆนะวันๆวันๆอ๋อ
เอาไปกินข้าวดีกว่า
เราจะไป lucky draw ใช่ป่ะ
เขาเรียกว่าลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มีไว้ทำไม
คือมันมันเป็นมันเป็นเรื่องมันเป็นเหมือนวิธีการอะไรของเขาสักอย่างอะให้แบบว่าคนมาลงชื่อ
อ่าฮะ อ่า
ก่อนรอบฉายว่าเราจะมาเอา
อ่าฮะ
lucky draw แล้วก็ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ตั๋วในราคา ยี่สิบห้า ปอนด์
Thank you.
So if you come back at five o'clock, there'll be somebody outside that you can give it to.
Five o'clock.
Okay?
เฮ้ยเราต้องเราจะต้องได้รางวัลเว้ยเราต้องได้รางวัล <laughs> เรายี่สิบห้าบาทโอเค
มาก อย่าดูมากขอยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
Baby, baby, those Hollywood nights. Those Hollywood nights. Me and my baby, baby, those Hollywood nights. Crazy, crazy.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โคเวนการ์เด้นนะฮะ
ยูฮูยูฮู
เราจะมาลองดูว่าจะมีโทรศัพท์
ไอ้เหี้ยคิวยาวมา
เฮ้ย จริงดิ
ก
เชี่ย <laughs> คือเราจะมาดู
เรามีเวลาสองชั่วโมง
iphone7 แต่ว่าคิวเนี่ย โปรด โปรดดู โปรดดู สรุปว่าตอนนี้ไม่ได้ครับ จบหมดสิทธิ์ ตอนนี้
ได้แค่จับ
ใช่ this moment three weeks ต้องจองสาม week ล่วงหน้า แล้วก็
สามวีค
<laughs> แถวโคตรยาว โอเค ไม่เป็นไร
สามวีคมาถึงไม่รู้ว่าเครื่องที่เราอยากได้จะมีหรือเปล่าด้วยนะ
เรา ใช่ เราก็ไม่เป็นไร ไม่รีบ ไม่รีบ
ไปไหนต่อดีครับ
คือถ้าได้เนี่ย เอาไปขายแน่นอน
เดี๋ยวพี่ต้อมรู้
<laughs> พี่ต้อมเหรอ พี่ต้อมรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องมีใครมาบอกหรอกใช่ป่ะ
ผมมั่นใจว่าพรุ่งนี้พี่ต้อมเตรียมตัวรับเลยกล่องอะไรอ่ะ
ใช่เฮ้ย อ่ะ ไปหาอะไรกินกัน ก่อนที่จะไปดูอลาดินในราคา
โอเค
ยี่สิบห้า ปอนด์โคตรโชคดีเลย
You got to be the main attraction. Just those Hollywood nights.
Those Hollywood nights, me and my baby, baby. Those Hollywood nights, crazy, crazy. Those Hollywood nights.
อธิบายคุณสมบัติของ lobster roll หน่อยฮะ
เหมือนที่เคยกินที่อื่นอ่ะ มันก็จะเป็นขนมปังแห้งๆอ่ะ แต่เนี้ยขนมปังมันเหมือนเอาไป toast ทาเนยไว้อ่ะ ก็ดีนะ ก็แปลกดี
ขนมปังเหมือนซิสเลอร์
เออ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 เหมือนเลยอ่ะ
Those Hollywood nights, me and my baby, baby. Those Hollywood nights, crazy, crazy. Those Hollywood nights, me and my baby, baby. In the backseat of a car, she never, never, never let me get that
A few moments later.
อันนี้การดูละครของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะฮะ
โห เมื่อกี้มันยังนั่งง่วงอยู่เลย
โอเค ถือว่าเป็นการดูละครครั้งแรกในต่างแดนที่สนุกมาก เกือบจะหลับเอ้ย
ก็คุ้มนะ
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มนะ
คุ้มมาก
นั่งเห็นน้ำลายนักแสดงตลอดเวลา
เออดนตรีอยู่อยู่ข้างหน้าตัวเลย ไว้คราวหน้ามาใหม่ thank you ก๊อฟมากวันนี้ แน่ ไว้เจอกันครับ คราวหน้าไปไหนว่ากัน บาย
เริ่มเล่นไหม
อีกยี่สิบนาทีเริ่มการแสดง
เอาใหม่ห้าสี่สาม
เราก็จะเห็นมันอยู่ริบๆก็เดินตรงมาได้เลยตามฝูงชนมา ตามมาหาฝูงชนมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันป่ะ